คู่คุณแม่คุณลูกนะฮะเรื่องของช่อง YouTube นะอร่อยนัวนี่
โอ้แต่งตัวสวยแท้สวัสดีครับยินดีอร่อยนัวครับผม
สวัสดีค่ะเสียค่ะเสียค่ะ
มื้อนี้สิพากันมาเพิ่นนั่นชวนมาออกงานพี่น้อง แต่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งเต็มตัวยายเตี้ย แม่ยืนสวยๆด้วยแม่ วิวงามบ่มื้อนี้อยากให้ยายเตี้ยไปอันสัมมนาครับผมมางานสัมมนา อันแรงงานเพิ่นชวนมาครับผมชวนมาสัมมนาเดี๋ยวสิทานให้พี่น้องถาเบิ่งนะครับว่าอยู่งานสิเป็นจั่งใด คือนิ่งแท้เบิ่งดูเรียบร้อยคักมื้อนี้ เราลืมแว่นตาพาเราไปซื้อแว่นตาก่อน ตามมาแม่
ซื้อแว่นยายก่อน
แว่นใหญ่ เป็นค่างานครับ โอ้ขอบคุณครับผม นี่คลิปบอลอนมาแม่ <laughs> เออขอบคุณครับเพิ่นเส้นมางานตอนบ่ายเสวนาครับผมครับ ย่องรถครับผมมักย่องอยู่
เฮ้ยบักหลาจะเฝ้าไปลูกจะเฝ้าไป
มันสิบินแล้วนี่
จะบินละ
ฮอดแล้วครับพี่น้องนี่งานครับผม ของอันกระทรวงแรงงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่ประกันสังคมที่เคยไปหา
ที่เคยไปหาอยู่ที่บ้าน
เอาจำได้จำได้
แม่ให้อะไรนะ
ปลาร้า
ปลาร้า
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะมีของด้วย
โอ้แม่เพิ่นมีเสือเสือไข่มาเสืออยู่นี่รถ เสือ
ว่าได้ไปไกลดิ
เพื่อบ่ต้องไปไกลเลย เสือธีมแบบนี้เลยเนี่ยธีมแบบนี้สีแบบนี้ แล้วเบิ่งข้างในพี่แม่ย่างว่าข้างหน้า
รางวัลแม่
เขาที่เขาออกไป
ยายจำได้ไหมเนี่ยบ้านโคกคอน
จำได้สิ
จำได้ เอาเงินไปใส่ เมาขึ้นไป
ดีไหมยาย
ใส่ดีอยู่ครับท่านได้เบิร์ดเลย
ใส่พอดีปานไหนดอกค่ะ เพราะว่าใส่ไปใส่ก็บ่ไปค่ะใส่ไปใส่ก็บ่ไป
ซีแมนอยู่เนาะ แมนเท่านี้สิได้ใส่เพิ่นแล้วเด้อันนี้เอียงนี่แม่
ไม่ช่วยเขา
สวยข้าว
น้ำสวยเขาน่ารักบ่
ต่างประเทศมันเอาไปคนชิด
เอาไปค้นชิด เอออันอยู่อันเนี้ยส่วนมากลูกค้าต่างประเทศเพิ่นหลายเด้อครับผมเนี่ยเพิ่นสั่งไปเชื่อเราเป็นหลายๆล็อตเลยเนาะแม่ปลาแห้งแม่
คุณแม่ตัวนี้ก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เบิ่งนี่เฮ็ดตามเลย
จ้า
แม่นบ่
ส่งปลานั่นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยบ่สวยแล้วครับสีบายแล้วครับผม
สวยบ่สวยล่ะล่ะแม่ยังตื่นสวยอีก
ปลาแห้งนี่แม่ลูกทำเองนะนี่หาเองนะปลาหน้าค่ะ
โอ้ปะบ้านตาท่องพี่น้อง มักโครนมักขี้ตมแม่นบ่
แม่นแล้วค่ะมักขี้ตม
มักขี้ตม
มักขี้ตมดอกบัวแดงนะคะ
แม่นครับโอ้เนี่ย อยากได้ผานี่ก็ลองทาเบิ่งนะครับเพจหยังก็ครับ
คุณแม่
บ่ได้ไปนั่งลาลาได้ไปอยู่พร้อม
แม่ออกไป
ยังก็
แม่น
อืม
ชอบบรรยากาศคุณแม่ธรรมชาติ
บัดนี้เลยไปอยู่หน้า
สีธรรมศาสตร์
หน้าแบบนี้แข็งแรงนะพอไปเบิ่งเราเห็นไอเดียกำลัง
เดี๋ยวแม่นบ่
เห็นงานได้แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนี่แม่
บ่ท่อมือเบิดเลยพี่น้องบ่ได้ใส่เครื่องนะครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งลายเดียวกันเลย
ซื้อให้แม่ได้ละ
เอ้า
เสียแม่นั่นล่ะเอาอีกแล้ว
แม่นบ่ โปรโมทไว้ว่าติ
ซื้อชุดนี้ให้แม่แน่เนี่ย
สวยสวยสวย
นี่นี่
ขอบคุณครับ นี่ลายงามดีเนาะ
เออ
เสื้อตัวนี้ไม่ได้แพ้ของที่คุณยุดดี้ใส่นะคะ
แม่นบ่
ถ้าคุณยุดดี้ใส่ยิ่งหล่อค่ะตัวนี้
โอ้ เพิ่นย่องย่องนั่นน่ะ แฮงใส่แฮงหล่อซั่น สิบ่ได้เหมาซะบัดนี้เฮ้อ
มาเหมาให้แน่เด้อ มาเหมาให้แน่เด้อ
อันนี้แม่นร้านเดียวกันบ่
แม่นค่ะอยู่หนองคายนี่แหละ
อ๋อ อยู่หนองคาย ผู้ใดอยากได้ออนไลน์สั่งเพจหยังครับ
โมนาผ้าไทยค่ะ
โมนาผ้าไทยพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาย่างเลาะอีกรอบเลยบ่ครับ
ใช่ครับ เป็นโอท็อป
เป็นโอท็อปจากบ้านไหนเนี่ยครับผม
จากหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู โอ้
เป็นสุวรรณฟาร์มครับ
อันเพิ่นย่านว่าบ่แม่นของแท้ เพิ่นเอาฮอดฮังมาเพียพี่น้อง
ใส่เพิ่นเอาฮังมานำบ่
มาทั้งลังแบบ
เพียมาทั้งลังเลย แน่ๆ เบิ่งใกล้ๆ
พ่อค้าคือบ่เอาโตนมานำแน่
บ่ บ่เอา อย่า
บ่ได้ เพราะว่ามันมี อย. ไม่ได้ครับ
แม่ก็เว้าไป
โอ้ ของแท้อีหลีของ
เป็นลายปลาวาฬเพิ่นเลยนะ เอาอัน
ด้านหน้าเป็นช่องกระเป๋า
นี่บ่ครับ
ใช่ค่ะ ด้านหน้าเป็นช่อง
เฮาปักเป็นรูปยายเตี้ยได้บ่เนี่ย ใส่แน่หนึ่ง นี่ เอาแม่ลองพายมึงดูงามบ่ สวยมาก เพิ่นมีงานอัน เพื่อเฮาสิได้ลงคลิปเพิ่นน่าจะงานจบแล้ว ครับผม โอท็อปหนองคาย
La
ไลฟ์นะฮะผ่านทาง Facebook ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคายนะครับ เอ้ยสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองคายนะครับประทานโทษนะครับเรื่องของการเสวนาในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับนะฮะมาร่วมกันฟังงานเสวนากันในวันนี้นะครับเอาละนะครับขอนำทุกท่านเข้าสู่การเสวนาในวันนี้นะครับนะฮะในหัวข้อแรงงานอิสระผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็มีบุคลากรที่อยู่ในแวดวงการที่เกี่ยวข้องนะครับนะฮะแล้วก็เป็นอาชีพอิสระในการประกอบวิชาชีพด้วยนะครับสำหรับผู้ร่วมเสวนากันในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับต้อนรับคุณโจ้นะครับร้านแม่อารักษ์ประธานกลุ่มโอท็อปจังหวัดหนองคายนะครับนะฮะสวัสดีนะครับคุณโจ้นะครับ ท่านที่สองนะครับคุณสุรสิทธิ์ขวัญศรีนะครับประธานศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบจังหวัดหนองคายทางภาคประชาชนนั่นเองนะครับ ท่านที่สามนะครับคุณพรประภาวรรณเสนนะครับประธานกลุ่มทอเสื่อลายขิดบ้านเซียนบ้านเซียนนะครับนะฮะท่านที่สี่นะครับคุณยายเตี้ยนะครับแล้วก็กับคุณจุดดี้นะฮะจากช่องอร่อยนัวนะฮะ YouTube นะครับนะฮะหลายคนก็ติดตามกันอยู่นั่นเองนะฮะเอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มการเสวนาในวันนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของแรงงานอิสระผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ คู่คุณแม่คุณลูกนะฮะเรื่องของช่อง YouTube นะอร่อยนัวนี่นะฮะอร่อยนัว ก่อนหน้านี้คือจริงๆแล้วเนี่ยทางโซเชียลเองนะปัจจุบันนะมันก็คือว่าถ้าเรามีช่องมันก็เกิดรายได้เกิดขึ้น มันก็เหมือนเราทำงานบางคนเงินเข้าทุกวันเหมือนกันเนาะใช่ไหมเงินเข้าทุกวัน ทีนี้ถามก่อนว่าอะไรที่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออนุญาตก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่นะฮะ
ก่อนหน้านี้ผมก่อนที่จะมาทำ
ก่อนที่จะทำ YouTube เนี่ย
ผมเพิ่งเรียนจบมาใหม่นะครับผมกำลังรองานครับ
อ๋อ กำลังรองาน
ใช่ใช่
มันก็เป็นช่วงว่างพอดีแบบนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะเหมือนเอ๊ะขึ้นมา
ครับผม
มนุษย์เราต้องมีเอ๊ะอย่างนี้เนาะ
ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาทำ YouTube มันก็จะมีกระแสมานิดนึงแหละว่าเงินออนไลน์มาแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่บูมเหมือนทุกวันนี้ครับ
ครับ เออ อ๋อ ในช่วงที่ทำตอนแรก
เห็นช่องทางนิดๆ
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าในออนไลน์ที่มันอยู่ในอากาศแบบนี้เนี่ยนะ คือมันเป็นเงินทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
เขาว่าแบบนั้น
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราจบมาปุ๊บช่วงที่รองานเราก็เอ๊ะไม่รู้จะทำอะไรอย่างไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อ่า
ช่วงที่ผมรองานก็คือที่แน่ๆก็คือเราจะได้กลับไปทำอยู่แล้ว แต่ว่าเราว่างอยู่ประมาณ 3 เดือน
ครับ
รอเรียกตัวกลับไปทำงานเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ
เห็นพี่ๆเขาทำ YouTube ก็เหมือนเขามีรายได้เข้ามาอยู่นะเอ๊ะช่วงเราว่างทำไมเราไม่ลองทำดู
อ่าครับ
ถ้ามันไม่สำเร็จจริงๆ เราก็ได้คลิปถ่ายคลิปกับแม่
อ๋อก็ยังมีเอาไว้ที่บันทึกในความทรงจำ
แล้วก็เอาไว้ดูเวลาเอ๊ะคิดถึงบ้านจังเลยดูทำกับข้าวกินข้าวกับแม่ด้วย
ครับ จริง ๆ แล้วช่องทางในโซเชียลมันเยอะมาก อะไรที่เราทำตาให้เราจะได้ตัดสินใจในการทำช่องแบบนี้ ช่องกับคุณแม่
คือเราเริ่มจากความสุขเลยครับผม
อืม
ผมตอนอยู่กับแม่แม่ทำอาหาร
ครับ อ่า
เรากินข้าวด้วยกันเนี่ยทำไมมีความสุขจังเลย
ครับ
อยากบันทึก moment แบบนี้ไว้
ฮะ
แล้วเราก็ลงโซเชียลแล้วก็บังเอิญว่าพี่ๆที่อยู่ต่างที่ต่างบ้านอย่างนี้ครับหรือว่า
ครับ
แม้กระทั่งต่างประเทศนะ
ครับ
ได้มาเห็นคลิปแล้วก็เอ้ยคิดถึงจังเลยชอบบรรยากาศแบบนี้ผมก็เลยจับจุดได้ว่าอ๋ออ๋อแบบนี้ก็ขายได้เป็นคอนเทนต์ขายได้เหมือนกันครับ
เออ มันคือสิ่งที่บางครั้ง คือบางคนตั้งใจที่จะแบบว่าช่องฉันจะต้องออกมาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิดก็เป็นได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ คือตอนแรกเราวางแผนไว้ว่าเฮ้ยต้องแบบนี้แบบนี้
เออ
ทำไปทำมาอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ที่เราไม่ถนัดมันก็ทำได้ไม่นานแล้วก็ไม่มีความสุข
อ๋อ
ทำในสิ่งที่ถนัดแล้วก็ถ้าเรามีความสุขงานเราก็
งานก็จะคืองานมันจะออกมาแบบมีความสุขใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะคุณแม่นะคุณแม่ฮะคุณแม่ชอบทำกับข้าวไหมฮะ คุณแม่ว่าอีสานก็ได้ผมฟังได้
มักเฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮาค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่ทำอะไรบ่อยๆฮะ
แม่ก็สิแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ตำบักหุ่งปิ้งปลาป่นปลานึ่งปลา
โอ้โหครบเมนูเลยวันนี้ <laughs> ครบเลยอย่างนี้ <laughs> เออนะฮะอะไรอย่างนี้พอลูกชายชวนมาทำ YouTube คุณแม่งงไหม
อุ้ยแม่อายหลาย
อายหลาย ไม่เอาอย่างนี้ออกทีวีออกคนอื่นเห็น
แม่ว่าอุ้ยแม่บ่เฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอออย่าทำอย่าทำอย่างนี้
แม่ไปเลี้ยงวัว
มาเลี้ยงวัวดีกว่า
เลี้ยงวัวทำนาลูกผักลากทำ
อ่า
วันนี้
แอบถ่ายเอา
แอบถ่ายแล้วสองสามคลิป
ครับ
บ่รู้เลยเนี่ย
เออ คุณแม่ไม่รู้เลย
หลานอยู่กรุงเทพฯโทรมาว่ายายไปเฮ็ดหยังในโทรศัพท์
ครับ
ไปเฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหยังมา
เออ
เขาเลยเปิดให้เบิ่ง
ครับ
อุ้ย อายคนเด้ อายคนเด้
<laughs>
แม่ มันบ่เป็นเรื่องน่าอายเด้
ฮะ
ยายก็เลยคิดว่าเออ มันบ่เป็นเรื่องน่าอาย
อ่า
แล้วยายก็อ่านเบิ่งพี่น้องเฮาที่เบิ่งคอมเมนต์มา
ครับ
เขาก็บอกว่า คนก็ว่า อุ้ย อยากเห็นอยู่ อยากอยู่ อยากเบิ่งอยู่ คนเฮ็ดอยู่กินบ้านเฮา
อ๋อ มีอะไรกินบ้างอย่างนี้ ทำอะไรกินอย่างนี้เนาะ
จ้ะ มันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นใจยายว่า
ครับ
เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เข เฮามีความสุข เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่ามีความสุข
โอ้ ผมก็ดูมีความสุขไปด้วยจริงๆ เนาะคุณโจ้เนาะ ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเฮ้ย เราทำอะไรออกมาอย่างที่เราชอบ เรามีความสุข มันก็จะแบบดูมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันดูอินไปด้วยใช่ไหม ดูบ้านนี้ทำกับข้าวเลยนะ <laughs> คุณแม่ แล้วตอนนี้คุณแม่ดังแล้ว มันเป็นดาราแล้วตอนนี้คนชอบเลยทำไม
แม่บ่ได้คิดว่าจังซั่น แม่ก็ยังว่าแม่เป็นยายเตี้ยคือเก่าค่ะ
เออ นะฮะ
แม่ก็ขอบคุณพี่น้องเฮา
ที่เป็นแฟนคลับนะ คุณแม่มีแฟนคลับนะ นี่คุณโจ้อีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนคลับนะ <laughs> เออ นะฮะ อ่ะ นี่ถามทางคุณวูดดี้ต่อนะ ว่าพอครั้งแรกที่เราทำคลิปออกมา โอเค แน่นอนว่ามาจากการที่เราถ่ายเล่นกับคุณแม่ปกติอะไรเงี้ย จนมันออกมาเป็นคลิป เราคิดไหมว่าไอ้คลิปที่เราทำไปเรื่อยๆ เนี้ยมันจะสร้างรายได้ให้กับเราอะไรเงี้ย เคยแบบวางแผนไว้ไหมว่าเราจะได้รายได้จากคลิปที่เราทำอะไรเงี้ย
ที่จริงก็มันเราไม่รู้ 100% หรอกครับ แค่มีความหวังว่าจะได้ แต่ไม่คิดว่าจะได้
ครับ
ครับผม อย่างน้อยเราก็ทำ ทำมันไป ทำมันไป แรกๆ ก็ดูเองครับผม ไม่มีใครดู
เออ ให้ยอดมันขึ้นก่อน
ใช่ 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 ดูแล้วก็ยอดเด้งขึ้นมา เฮ้ย เอ้า รู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆ ในระยะหนึ่ง มีคนเข้ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าจะผ่านเกณฑ์
ของ YouTube ที่เขากำหนดไว้
ใช่ครับ มีเกณฑ์กำหนดไว้แล้ว
ครับ
อ้าว เฮ้ย ได้จริงๆ
ได้เว้ย อะไรอย่างงี้
คิดว่าเขาหลอก เอ้า ได้จริงๆ อย่างเงี้ยครับ
ตัวเลขที่เข้าบัญชีมาครั้งแรกคือเท่าไหร่ครับ ขออนุญาต
ได้เหรอครับ
ได้ เออ เสียภาษียังอ่ะ
ก็ได้อยู่นะครับผม ก็พอได้มีงบประมาณทำคอนเทนต์ต่อไปครับ
โอ้ เห็นไหม
อยู่ที่ความขยันด้วยนะครับผม
เรื่องนี้
ความจริงใจ ถ้าเราให้ความจริงใจ
ครับ
แล้วก็ขยัน ที่สำคัญเลยก็คือคลิปเราจะมอบประโยชน์อะไรให้คนดูเองครับ ถ้ายิ่งคลิปมีประโยชน์ คนดูดูเราเยอะ เขาก็จะตอบแทนเราดีครับผม ค่าตอบแทนจากค่าแอดโฆษณาอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ยิ่งขายความรู้
ครับ
โอเคเลยครับ
เออ คุณแม่ขายอะไรตอนนี้ ขายอะไรบ่อยๆ
ขายแหนมอยู่นะครับผม แหนม
ขายน้ำปลาร้า ขายยังไงคุณแม่ขายยังไงเนี่ย ห้า สี่ สาม สอง รีวิวน้ำปลาร้า
ขายของ
ขายอะไรก่อน
ขายน้ำปลาร้าก่อน เออ ขายอะไรก่อน เออ เอาสิ เอาน้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้าก่อน
อันน้ำปลาร้ายายเตี้ยนะคะเด้อ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายสิจัดการส่งให้ค่ะ ทักเข้ามาในช่องเราเลยค่ะ
เออ เออ เรียว ดูเป็นจริงอ่ะ คือความเป็นจริงอ่ะ คือหมายถึงว่า คุณโจ้กำลังสื่อสารกับผมแบบเดียวกันนะว่า คือสิ่งที่มันดูเป็นจริงอ่ะ แล้วมนุษย์จะชอบ มันไม่ดูไม่ปลอมอย่างนี้ดีกว่า เออดูไม่ปลอมภาษาชาวบ้านเรานี่แหละนะคือขายดิบขายดีนะคุณแม่นะเออนะฮะพอทำไปเรื่อยๆ เรามีคนรู้จัก มีแฟนคลับ และที่สำคัญลูกชายบอกเฮ้ยเรามีรายได้จากการที่เราทำ YouTube เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ รู้สึกยังไงบ้างดีใจภูมิใจเป็นไงบ้างฮะ ดีใจหลาย ยังทำต่อนะ
เอาครั้งแรกที่รู้ว่า
เออครั้งแรกเลย
ที่เราได้จากค่าโฆษณาจาก YouTube นะครับ
ครับ
แม่บอกว่าเอ้าเราทำคลิปไปมันจะได้จริงเหรอไม่เชื่อผมบอกว่าแม่ได้จริง แล้วขออนุญาตนะครับวันที่ผมจับมือแม่มาเลยเพื่อแรงสร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจให้แม่ทำคลิปกับเราต่อไงครับ แม่ปะผมจะพาไปดูผมกดตังค์ลงมาก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ แต่ว่าไม่คิดว่าจะได้จริงๆผมกดลงมาแม่ตกใจฮะได้อีหลีวะ
เออ
ปะมือแรกเฮ็ดคลิปอีก
เออ
ประมาณนี้
ฉลองกันนิดนึงใช่ไหม
ครับผม
ว่าลูกชายว่าแม่เฮ็ดคลิปว่ามีเฮ็ดหยังแม่
อาย
อายคน
แม่แบบว่าลูกชายว่าแบบเอาเงินลูกเฮ็ดอีก
<laughs> แม้เป็นกำลังใจไงใช่ไหมเพราะจริงๆจริง ๆ แล้วอาชีพเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่ตลอดเวลาเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราจะหยิบอะไรมาทำเพื่อมันเกิดอาชีพและเกิดรายได้ของเราใช่ไหม
ใช่
เราจะยึดตรงนี้ต่อไหมฮะตอนนี้มีประจำทำงานประจำอะไรไหม
ตอนนี้ผมก็เป็นงานอิสระ หรือเรียกทุกวันนี้เขาเรียกว่า creator ครับผม
อ๋อ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ creator อันนั้นมันก็หลักแล้วแหละทั้งนั้นน่ะหลักไหม
งานหลักครับ
หลัก แต่ทีนี้พอเราเป็นเราก็เหมือนแรงงานอิสระอะเนาะ
ใช่
เราใช้อะไรที่เราทำของเราเองที่คุณโจบอกไป ทีนี้พอเราเป็นแรงงานอิสระเราได้คิดหรือคำนึงถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไหมเช่นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็เราวางแผนไว้หมดแล้วครับก็คือ
ครับ
เราก็ทำงานเป็นระบบแบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องคอนเทนต์อย่างนี้เราก็วางแผนไว้ balance ให้มันดีอย่างนี้ครับ
อืม
ส่วนเรื่องยอดวิวก็จะมีขึ้นมีลงอยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าสาย creator ตรงนี้เราก็ประยุกต์เป็นเมื่อเรามีตัวตนแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสินค้าเป็น
อ่า
อย่างนี้ไปครับผมก็มาขายสินค้าไปด้วย
เออเพื่อให้มันเกิดรายได้ต่อใช่ไหมฮะ
เพิ่มขึ้นครับต่อยอดครับผม
ทีนี้มันก็จะเกิดคำถามว่าสมมุติว่าพอเราเป็นลูกชายพอเราเป็นคนดูแลครอบครัวเป็นแรงงานอิสระ หรือว่าสามารถที่จะหารายได้เองจากการใช้แรงงานอื่นๆใดๆก็ตามอะไรเงี้ยไม่ได้เข้าสู่ระบบ การที่เราจะวางแผนดูแลคุณแม่หรือดูแลผู้ปกครองเราเนี่ยเราวางแผนยังไงบ้างเผื่อหลายๆคนที่บอกเฮ้ยฉันไม่ได้เข้าสู่ระบบเป็นแรงงานที่มีประกันสังคมเป็นแรงงานที่มีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ในการดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ คือเมื่อเรางานอิสระนะครับเป็นรายได้ก็อิสระเหมือนกันมีสูงมีมันไม่มีเพดาน เมื่อเราอยู่จุดนี้แล้วเราก็พยายามเก็บเก็บเก็บ
ครับ
แล้วก็เอาไว้เพื่อดูแลด้วยครับการจัดการเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วก็วางแผนไว้
เนี่ยดีจริงๆจริงๆชอบคำว่าจัดการนะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างพอมันได้มาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คือมันก็หมดไปเป็นเรื่องปกติ แต่เพียงแต่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะให้มันเพียงพอ แต่เราเชื่อว่าอย่างนี้นะแม่ดูสดใสและแข็งแรงอยู่นี้เนาะพร้อมทำ YouTube อีกเรื่อยๆนะคุณแม่เนาะเดี๋ยววันหลังผมจะมาเข้าเป็นร่วมด้วย
ชวนเราไปกินตำบักหุ่งไหม
โอเค ถูกขึ้นมาแล้วเราแก้ปัญหาอะไรอย่างไรบ้างไง
สำหรับ YouTube ใช่ไหม
ครับ
ก็คือเรื่องแรก ๆ เลยถ้าคนทำ YouTube จะรู้ดีว่าเรื่องลิขสิทธิ์
อืม
การทำคอนเทนต์
ครับ
เราต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ตรงนี้ก็คือปัญหาที่สุดเลย
อืม
เวลาเราทำคลิปไปคลิปติดเหลืองติดแดงตามที่เรารู้กันนะครับเราต้องระวังในส่วนนี้มากๆครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็เรื่องภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเรานำเสนอออกไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ digital footprint
อ่าใช่ครับ
ระวังตรงนี้ด้วย
อืม
เกี่ยวกับออนไลน์
ออนไลน์ทั้งหมดมันก็ต้อง
ใช่
วางแผนกันให้ดีอย่างนี้ใช่ไหมก่อนที่จะทำก็ถือว่าถ้าเกิด
ใช่
YouTube เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพแล้วแหละอาชีพไหมอาชีพแล้วนะเพราะมันเกิดรายได้แล้วล่ะใช่ไหมใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ก็มีสปอนเซอร์เข้ามามีการรีวิวสินค้าต่างๆนานาเหล่านี้ และที่สำคัญผมว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดหรือทำให้คุณแม่มีความสุขเนาะ
ครับผมใช่
เพราะจริงๆมันสัมผัสได้เลยว่า ตั้งแต่เจอด้านล่างหรืออะไรเงี้ยผมก็สังเกตดูว่าคุณแม่ก็มีแบบอมรอยอมยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมว่านี่คือสิ่งที่ได้นอกเหนือจากอาชีพหรือว่า
ครับ
สิ่งที่เราทำอะเนาะ
ใช่ครับก็คือเห็นแม่มีความสุขในสิ่งที่เขาถนัดแล้วก็มีความสุขไปด้วย
ฮะ อืมอย่างเงี้ยเห็นไหมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะแบบไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้จักเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้จะมาเป็น content creator YouTuber TikToker อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไปไปมาๆอยู่ดีๆ พอเราขยันทำพอเรารู้สึกว่าเอออันนี้มันปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เป็นจังหวะด้วยนะครับ
อืม
เราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำแรกๆเอ้าทำไมไม่มีคนดูยอดวิวไม่มี
อืม
แต่เราทำไปเรื่อยๆระบบเขาจะดังขึ้น เมื่อเขาดังแล้วปุ๊บเราก็รีบเอาจุดตัวเนี้ยครับผมรีบรีบตัวที่เขาดังขึ้นใช่ไหมแล้วก็เอาตัวนี้แหละมายึด
เป็นคอนเทนต์หลักๆของเราเนี้ยเหรอเป็นลักษณะแบบนี้จะมีคนดู
คอนเทนต์ถ้าตัวไหนคนดูเยอะสุดผมอยากให้เน้นตัวนั้นก่อน
อ๋อ
แล้วก็ให้คนจำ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 เสร็จแล้ว เราจะเริ่มมีตัวตนในออนไลน์ แล้วทีเนี้ยเรามาแตกคอนเทนต์ย่อยหรือว่าอย่างอื่นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้เพราะว่าเรามีตัวตนบนออนไลน์แล้วครับผม
อย่างนี้นี่เองเนาะมันก็ทำให้ ต่อยอดไปได้เรื่อยๆจากสิ่งที่เราคิด
ใช่ใช่ครับต่อยอดได้
ตอนนี้ยอดวิวสูงสุดเท่าไหร่ฮะคลิปที่สูงสุดเลยตอนนี้
สูงสุด สูงสุดผมทำในเพจประมาณ 40 กว่าล้านวิวคลิปหนึ่ง
โอ้
เป็นคลิปที่แม่สอนต้มน้ำปลาร้าครับผม
เหรอ เออเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูสิ
ครับ
คุณแม่สอนต้มน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่
keyword คืออะไรอะอะไรที่ทำให้เรา search แล้วเจอ
ก็ keyword สำคัญจริงๆครับผม
น่าจริง
วิธีต้มน้ำปลาร้าเลยครับผม
วิธีต้มน้ำปลาร้าเลยเนาะ
แล้วก็ วิธีต้มน้ำปลาร้าสูตรยายเตี้ยพาแซ่บ
เออ
แล้วก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
เออเขาท่าไงเพราะว่าจริง ๆ แล้ว เวลา search มันก็มีผลเหมือนกันเนาะไอการ search ข้อความนี่มากเหมือนกันเนาะแล้วมาถึงตรงนี้
ใช่ใช่
YouTube เอง มีบางคนอยากจะแบบว่า เอาเป็นตัวอย่างนะเป็น content creator เป็นผู้ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ทำยังไงดีฮะ กับสิ่งที่ทุกคนอยากจะเป็น
อ๋ออยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า creator ใช่ไหมครับทุกวันนี้ ผมเห็นพี่ๆหลายท่านนะครับเมื่อก่อนกลัวมากกลัวกล้องแล้วก็เห็นยูทูบเบอร์เฮ้ยทำไมเขากล้าออกกล้องทำไมบ้ากล้องจังเลยทำไมชอบลงคลิปทุกวันนี้คนก็ทำเยอะแล้วเพราะว่าคนเอามาแชร์เยอะว่า
อืม อืม
ทำได้จริงนะเขาไม่หลอกกันนะเงี้ยครับผม
อืม
หลักๆเลยก็คืออยากให้ มีความตั้งใจในการที่จะทำจริงๆนะครับ
อืม
คือเราทำเล่นๆทำได้ครับแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นรายได้หรือว่าอาชีพในตัวนี้นะครับผมอยากให้ตั้งใจแล้วก็วางแผนดีๆนะครับผมแรกๆอาจจะท้อหน่อยเพราะว่ายอดวิว
อืม ครับ อืม
นิดเดียวค่าโฆษณาไม่เข้าทำไปเอ้ยทำไมมันเสียเวลาจังเลยครับผมแต่เมื่อคอนเทนต์หรือว่าระบบเขาดัน
อืม อืม ครับ
คลิปเรา
อืม
เราก็ต่อยอดตัวนี้เลยครับผมรีบๆต่อยอดรีบคว้าโอกาสตัวนี้มา
อืม อืม
เมื่อเรามีตัวตนแล้วเราก็อย่างที่ผมพูดแหละครับผมเหมือนเรามีสินค้าอยู่แล้วหรือว่าขายของอยู่แล้วเนี้ยเราก็มาโปรโมทของเราได้ด้วยครับต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม อืมนะฮะตอนนี้มีสินค้าอะไรอยู่ฮะ
ไม่อยาก ของผมตอนนี้มีแหนมหมูของยายเตี้ยครับผม
อันแหนมหมูเยเตี้ยเป็นอร่อยไหมก่อนอร่อยไหม
เยอะ อร่อยแซ
อ่ะเขาขายแหนมหมูก่อนขายแหนมหมูก่อน
่บแซ่บค่ะ
ครับขายของ
ขายยังไงเร็วรีวิวอะคุณแม่รีวิวก่อน
อันนี้แหนมหมูนะคะเด้อแหนมหมูก็มีแหนมเนื้อก็มีแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลายผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ
กินกับพริกเหรอคุณโจ อร่อยนะ คุณแม่เอามาไหมอะวันเนี้ย
บ่ได้
บ่ได้เอามา <laughs> คุณแม่วันนี้คุณแม่กลายเป็น
วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
คน เขาเรียกอะไรนะผู้ที่มี ผู้สูงวัยที่มีความสุขจากการประกอบอาชีพอิสระโดยที่ลูกชายเอามาให้อะไรเงี้ยคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ ที่เรามีความสุข ในวันนี้
แม่มีความสุขหลายได้เฮ็ดกับลูก ได้เลี้ยงครอบครัวของเฮา ลูกพาเฮ็ด เฮาเฮ็ดเป็น เฮาเฮ็ดหยังเป็น เฮาก็เอามาเฮ็ด ลองๆ เฮาขาย ลองๆ เบิ่ง ส่งออนไลน์ คันมีพี่น้องเฮา เพิ่นเบิ่งเฮา เพิ่นก็ทักเข้ามาว่ายาย มีบ่ยาย ยายก็เฮ็ดส่งให้ ยายก็ดีใจ ภูมิใจ แล้วก็บ่เมื่อยอีกค่ะ ถึงสิเมื่อยก็บ่ท้อค่ะ
นะ เหนื่อยแต่ไม่ท้อ ค่ะ เห็นไหมนะ สนุกสนานกันไป อ่ะ มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
ฝากเพิ่มเติมนะครับ สำหรับอาชีพตัวนี้นะครับ ที่ผมทำอยู่ก็คือมันเป็นอิสระจริงๆ นะครับ เราไม่มีสังกัดหรือว่าอะไร เราแค่พยายาม ขยันฝึกฝนตัวเองครับผม อย่างคอนเทนต์ ผมเชื่อว่ามันมีปังแล้วก็มีลด คือเราต้องขยันสุดๆ แล้วก็วางแผนนะครับ
วางแผนแล้วก็
อยากให้ทุกคน
จัดการ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ จัดการกับตัวเองนะครับ รับเชิญทั้ง 5 ท่านด้วยนะฮะ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมทาง Facebook ของสาม
เสร็จแล้ว เป็นไง ตื่นเต้นบ่
อ๋อ โอเคนะฮะ ขอบคุณครับคุณบอลครับ
เสร็จงานแล้วครับ หิวข้าวบัดนี้ แม่ หิวข้าวแฮง